Dans tes bras, tu me parles,
โอเค วันนี้นะคะ สาวสวยอย่างน้อง เป้ยนะคะ
je vois la vie en rose.
มาที่บ้านอ๋อมนะคะ จะทำ ไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรอ่ะแต่ตั้งไปแบบว่าธรรมดา ธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะ
Tu me dis des mots d'amour,
คือช็อกโกแลตเค้กนี่
des mots de tous les jours, et ça me fait quelque chose. Il est entré dans mon
เสร็จแล้ว
une part de bonheur dont je connais la cause.
ไปหาเป้ยกันดีกว่า
C'est toi pour moi, moi pour toi.
เสร็จแล้วค่ะขนมหวาน อันนี้ตัวอ้วนเลยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วขอบอกว่าไม่อ้วนเพราะทำมาจากไวตามิล
น่าทานมาก จริงเหรอ
จริง
เออมันก็ต้องมีแป้งอ่ะ
แป้งแต่ว่านมอ่ะ ใช้ไวตามิล น้องเป้ยนี่คบกับน้องอามากี่กี่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สองค่ะสอง
เฮ้ยแป๊บๆอ่ะ
อืมประพับน้องสองแล้วอ่ะ
เออ แป๊บเดียวเอง เหมือนเพิ่งได้อ่านข่าวมาไม่นานอ่ะ เออมา โอมา ใช้ได้ป่ะ
ขายได้เลยอ่ะจริงๆ
จริงอ่ะเหรอ
จริงๆ เอาเมนูนี้แล้วนะ
เอาเมนูนี้นะแล้วมาทานนะ
ทานอยู่แล้วอืมเดี๋ยวจะเวียนมาบ่อยๆให้งั้น
สัญญาเลยนะ ใกล้ๆเลยนะ
ใกล้ด้วย ไม่อร่อยอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
ช็อกโกแลตเค้ก
ธรรมดาเนี่ยเหรอ
ตั้งชื่อให้หน่อยดิเอาเลยดีอ่ะ ทำไม ไม่มีความสามารถเรื่องตั้งชื่อ
ถ้าเกิดอย่างนี้ไม่มีแต่ถ้าเกิดให้กินให้อะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่าอันนี้ขอยกหน้าที่นี้ให้พี่อ๋อมแล้วกัน
โอเค พี่อ๋อมก็ เขาบอกได้ว่าโง่เลยเรื่องตั้งชื่อ
คิดไม่ออก
คิดไม่ออกเลยอ่ะก็เลยเรียกช็อกโกแลตเค้กเลย เพราะป้ายว่าการที่คนเรารักกันเนี่ยเราควรจะต้องแบบทำยังไงให้ความรักของเราแบบอยู่กันไปนานๆไม่มีปัญหา ดูแลกันยังไงดีอ่ะ
อย่างเปิ้ลคงเป็นแบบอะไรที่แบบ เออดูแลตัวเองไงก็จะดูแลเขาแบบนั้น ประมาณนี้มากกว่าก็คือแบบ
อืม
เอาใจใส่ตัวเองไงก็จะเอาใจใส่เขาประมาณนี้เพราะว่าถ้าเกิดมันเกินตัวมันก็ไม่ใช่แล้วถ้าแบบอยากเอาใจใส่เขามากกว่าตัวเรา
เอาใจเขาแบบนั้น
มันก็เหมือนไม่รักตัวเองมันก็ไม่ใช่นี่นั่นคือไม่ใช่แล้วไม่หรอก
โอ้ยเหนื่อยนะ เออ อืม
ก็คือเป็นตัวของตัวเองอะค่ะ
อืม
ก็เหมือนว่าเขาเป็นคนอีกคนนึงที่แบบเออเป็นเรา คือแบบจริงๆคือเขาไม่ได้รู้ไปทั้งอย่างเวลาเราคิดอะไรเราน้อยใจเอออะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่ตอนนี้ก็แบบก็เป็นเป็นแบบ คุยมีอะไรก็คุยเฮ้ย ตอนนี้โกรธอยู่นะ ง้อแล้วเอออะไรอยู่จะเป็นแนวแนวนี้จะเป็นแบบ
เออเออ
ดลิงงอน
งอนอยู่
เขาไม่ชอบเออเขาไม่ชอบเขาไม่ชอบอย่างนี้ก็คือพูดไปตรง
อืม เออเหมือนกันเหมือนนิสัยเหมือนพี่อ๋อม
ๆพูดไปตรงๆเลยอะค่ะ
แรกๆคือผู้หญิงส่วนใหญ่อะเขาจะแบบว่าประชดประชดไปแต่ผู้ชายไม่รู้หรอก
ใช่จริงๆนะ
จริง
ไอ้ที่ทำเหนื่อยแทบตายไม่ไม่ยอมรับโทรศัพท์เนี่ยแต่ว่านั่งรอเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออผู้ชายไม่รู้ผู้ชายต้องให้ผู้หญิงบอกไง บอกว่าฉันงอนแล้วนะ
อืมจริงๆนะ
แล้วผู้ชายก็เอางอนแล้วเหรอ <laughs> ยังไม่รู้เลย
มันเรื่องอะไรเกิดเรื่องอะไร
งอนเรื่องอะไรอ่ะเอาแต่อย่างนี้ดีแล้วล่ะมีอะไรแบบคุยกันนะเนาะ
อืมก็มันก็เลยแบบทำให้ความ มันดีขึ้นอ่ะ
อืม
ดีขึ้นมากๆเลยอะค่ะยอมรับเลยว่าช่วงนี้แบบเป็นอะไรที่แบบ โอเคขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนมาก
อืมแล้วที่เวลามีข่มมีข่าวแล้วเราจัดการปัญหายังไงอะจัดการข่าวยังไงให้มันผ่านไป
ๆจริงๆตัวก็เป็นคนแบบชินแล้วก็ข่าวอะ
อืม
เจอมานานมากแล้วแต่อาเนี่ยจะเป็นเรา ดาลิงดาลิงดาลิงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะค่อนข้างจะกังวล แล้วเขาจะคิดมากอย่างเรื่องดวงเขาเป็นคนเชื่อเรื่องดวงเอออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการ
อืม
คุยคุย
อืม
คุยให้เขาเข้าใจเอออะไรอย่างเงี้ยแล้วเปรียบเทียบให้เห็นอย่างแบบคนนู้นคนนี้เอออะไรอย่างเงี้ยอย่างกรณีแบบนี้เจอแบบนี้เห็นไหมเอออะไรอย่างเงี้ยก็มีการยกตัวอย่างให้คือเขาจะเป็นอะไรที่มองโลกในแบบแง่ดีมากพอมีข่าวอย่างนี้มันก็ต้องแบบต้องใช่แน่ๆเออคือคือจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็จะแชร์ความคิดกันอย่างเป้ยก็จะมองอะไรเฮ้ยจริงเหรอมันต้องน่ากลัวแน่ไม่กล้าไปอ่ะไม่เอาไม่เอา
ก็เป็นอย่างนี้ อ๋อ อืม เออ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 
คือจะกันตัวเองไว้ก่อนแต่ก็มีความคิดเขาเข้ามาเสริมก็คือแบบแชร์แชร์ห้าสิบห้าสิบอ่ะ
อืม อ๋อ
มันก็เลยกลายเป็นแบบเออ
มัน balance เลยเออคนเราถ้าเกิดมันมากไปคนนี้น้อยไปมันก็เติมเต็มกันนะเนาะ
ตรงกลางพอดีอืม ใช่ใช่ค่ะ
อืม แล้ว Love is ของน้องเป้ยอ่ะ
ยังไง
คืออะไร
ของเป้ยเหรอคะ จริงๆเป้ยมองความรักเป็นอะไรที่แบบ ง่ายมากเลยนะ แต่มันขึ้นอยู่กับเราเราเท่านั้นเรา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 เป็นคนเลือกอะค่ะ
อืม อืม
มันมีแค่สองทาง สุขกับทุกข์ในความคิดของเป้ยนะคะ
อืม
มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกอะไรถ้าเกิดเราเลือกที่จะสุขบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ต้องรับรู้ก็ได้
อืม อืม
ในความเป็นจริงเออหักตัดตัดไปอะค่ะ
อ่า อ่า
เราก็จะแบบเออมีความสุขถ้าเป็นไม่รู้ไม่เห็นในเรื่องบางเรื่อง
อืม
อืมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสุขแต่ถ้าเกิดเราเลือกทางทุกข์เราก็จะแบบคิดนู่นคิดนี่คิดไปเหอะ
รับทุกสิ่ง
ทุกอย่างเราก็แบบจะไม่มีความสุขสุดท้ายมันก็ต้องแยกกัน
อืม
คือมันขึ้นอยู่กับเราเท่านั้นว่าเออเราจะเลือกยังไงเราสามารถกำหนดได้จริง
อืม อืม กำลังเป้ยก็คือ
ๆมีสองทางให้เลือก
มีสองทาง
อืมมีสองทาง
อยากจะเลือกแบบว่าสุขหรือทุกข์ก็
ขึ้นขึ้นอยู่กับใจ
ขึ้นอยู่กับเรา
อือฮึ
อืม โอเคเลยนะง่ายๆเลยนะเลิศนะบางคนบอกว่าความรักคือความเข้าใจบางคนบอกความรักเหมือนช็อกโกแลต
ง่าย
บางคนบอกความรักเป็นแบบ happiness อะไรอย่างเงี้ย
ๆอืม
เออจริงๆแล้วมุมมองความรักมันก็คือ หลากหลายอะเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อืม
เลิศเห็นไหม
เลือด
แต่ว่า
อ้วนนะเนี่ย
ไม่อ้วนอันนี้ทำวิตามินทำวิตามิน
แล้วความรัก ความรักเป็นแบบนี้ก็กินทุกวันเนี่ยโอ้โหแย่เลยนะ
<laughs> แต่เดี๋ยวถ้าเกิดมาที่ร้านพี่อ๋อมทำให้ไม่อ้วนเลย
จะเปิดเมื่อไหร่ค่ะ
เร็วๆนี้นี่ <laughs> มานะชวนน้องอามาด้วยนะ
เมนูนี้นะ
เอาวันนี้นะ
I love I love มากจริงๆจริงๆอร่อย
จริงนะ เดี๋ยวเอาไปฝากน้องอา
ทำเป็นเล่นนะไปเอาไปจริงๆนะ
ชอบไหมชอบไหมจริงเหรอ <laughs> วันนี้อาหารเป็นไงบ้างอ่ะ
อร่อยมากดีใจมากเลยค่ะที่ได้มารายการนี้ก็เห็นแบบเคยดูเทปหลายๆคนเพื่อนๆพี่นีโน่อะไรอย่างเงี้ยน่ารัก่มากอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช พี่นิโน่มาทานเขาบอกว่าอุ้ยโอเคมาทำด้วยใช่ก็ทำด้วย
มาทำด้วยใช่ไหมคะเขาทำด้วยใช่ไหมคะ น่ารักอ่ะอืม
อร่อยด้วย แล้วก็อาหารหวานล่ะ ขนม
ต้องทำไงก็บอกถึงที่บอกต้องถ่ายนะ
ต้องทำเลย <laughs> ต้องถ่ายนะ
ต้องมีนะเมนูนี้อืมจริง
ต้องมีเลย แล้วตอนนี้ผลงานเป็นยังไงบ้างคะ
ๆก็ตอนนี้ก็ถ่ายเรื่องหนังอะค่ะมหาลัยสยองขวัญแล้วก็กำลังจะ
ผี
ใช่
อืม เป็นผีปะเนี่ยอ่ะไม่บอก
<laughs> ไม่ใช่ ต้องไปดูต้องไปดูแล้วก็
<laughs> เออ จะได้ดูเมื่อไหร่ถามก่อน เร็วๆนี้ไหม
ก่อนกลางปีอะค่ะก่อน
นี่เออเร็วๆนี้ เออเออ
แล้วก็ละครก็น่าจะเป็นประมาณเดือนหน้าเริ่มจะเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็จะแบบว่าช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงถ่ายหนัง
อือหือช่วงไทยนะ
มีเวลาว่างก็
อีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยจะเป็น
อยู่ อยู่ร้านหนังสือด้วย
อืมอันนี้เหมือนเป็นชีวิตของเป้ยแล้วกัน
อืม <laughs> อีวงอีเวนต์ถ่ายนู่นถ่ายนี่
ค่ะไปเรื่อยไปเรื่อยอะค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดติดตามผลงานละครก็ต้องรอแป๊บหนึ่งนะคะ
อืม แล้วแป๊บหนึ่งแต่ได้ดูอยู่แล้ว
อืม โอเค วันนี้เดี๋ยวปล่อยให้น้องเป้ยไปทำงานต่อ
ค่ะ
ได้ข่าวว่ามีงานอร่อยเพียบเลย <laughs> แต่วันนี้อิ่มแล้วนะ
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่อิ่มเอากลับบ้าน เอา <laughs> เอาจริง <laughs> โอเค วันนี้ขอบคุณน้องเป้ยมากเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่เนาะ
จ้ะ
โอเคค่ะ วันนี้เวลานะคะ ในรายการ Lovetaurant หมดลงแล้ว พบกับอ๋อมได้ใหม่นะคะ ในรายการ Lovetaurant ทุกวันอาทิตย์เที่ยงครึ่งวันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs> งงงงอันไหนวะเนี่ยอยู่นี่ แอบอยู่ตรงเนี้ย <laughs> อยู่ในเรือ
เส้นเหนียวมันไม่ออกตอนนี้
ขี้เหนียว ขี้เหนียว
Bonsoir.